สวัสดีครับกราผม Bankgarmo เก็บแคสเตอร์วันนี้ก็อยู่กับโปรเจกต์ Grand Theft Auto V หรือ GTA 5 นั่นเองโอเคครับหลังจาก part ที่แล้วเราคือเพิ่งจะเสร็จภารกิจใหญ่ยักษ์มาครับคือเราไปถล่มตำรวจมาแทบจะทั้งสอนอเลยใช่ไหมแม่งสู้อย่างนานครับแล้วยังดีนะที่ผมรอดมาได้รอดมาได้ไงก็ไม่รู้นะ <laughs> ปกติแล้วต้องตายไม่2ก็3ครั้งนะแปลว่าผมได้เริ่มโปรขึ้นเลยวันนี้ไปทุยโอเคครับครั้งนี้เราก็จะมาดูซิว่าจะมี mission อะไรรออยู่ครับรู้สึกดีมากเลยที่มี mission ให้เลือกครับ พอ part ที่แล้วมันไม่มี mission ให้เลือกกูต้องเดินหาตั้งนานแต่ครั้งนี้มีเลือกแล้วก็โอเคครับมา ผมจะนั่งรถทำไมแท็กซี่เลยตาม step เดิมครับ ฮู้ไหน ตึกนี้อ่ะ ค่อนข้างใหญ่เนี่ย จะเดินถือปืนอีกนานไหมเนี่ยเดี๋ยวก็โดนตำรวจซิลหรอกเดินมือเปล่าชิบหาย นั่นเข้าทางไหนวะเนี่ยหูยังใหญ่ ตรงนู้นป่ะ นี่นี่ไงสตูดิโอถ่ายหนังหู เราจะมาทำ quest เกี่ยวกับการถ่ายหนังจริงเหรอวะเฮ้ยหรูเนี่ย สวัสดี ดูดบุหรี่ไม่ดีนะพวกเธอผู้หญิงเป็นผู้หญิงเป็นแท้ๆมา ดูดบุหรี่นะ
So what if the investors won't get their money back? They're making art, right? Whatever.
ไม่รู้เหมือนกันอ่ะ <laughs> คุยกันไปสองคนเดี๋ยวเอาที่เขี่ยบุหรี่ร่วงเลยเอ้ยเธอที่เขี่ยบุหรี่ตรงนี้เอาไปเอาไป โอ้ช่างมันกันแล้วกัน <laughs> อุ้ยก็จะไปยุ่งอะไรกับ
I'm not in the business of making money.
สาวๆทำ quest ได้แล้วมาดูดิว่าจะมี
I'm in the business of making truth.
quest อะไรรออยู่
But truth costs money. What?
Hello. Come in, come in.
โล เข้ามาเข้า มาอ่ะฮะ
You must be Michael.
หวัดดี Michael ย่าใช่
You know, I used to have three secretaries. Now I have to make my own coffee and give myself a happy ending.
รู้ใช่ ไหมฉันมี 3 เลขา
See, the ships are coming in. But the walls will hold us.
คำพูดจากหนังภาพยนตร์นี่ไง
Nelson in Naples.
ใช่ด้วยครับเนลสันอินเนเปิล
Pluto? I said Mars, you cocksucker!
เอา
Shoulder of Orion. 2.
นี่เป็นคำพูดจากในหนังครับซึ่ง Michael ตอบได้ถูกหมด เลยแปลว่าไอ้
Devin Weston said you were a fan.
Michael นี่เป็นแฟนหนังมาก เลยเนี่ย
Huge fan.
ฮิว แฟนเนี่ยแฟนตัวจริง
Tell me, Michael, Devin Weston,
เดวินเวส สัน
does he
ทำไม
want you to bump me off?
No, not at all.
เขาอยากให้นายมาจัดการฉันเหรอไม่
Retired.
Only assholes retire, Michael. Him and my son, they want to put me out to pasture so they can turn this place into condos or a theme park or something.
But this place is a dream factory.
Well, maybe they have their dreams.
เฮ้ยที่มัน สุดยอดมากเลยเหมือนความฝันเลย
Some days, I don't blame them. You know, they always say, never work with children or Well, I'll add to that list.
ของกู เสมอว่าอย่าทำงานร่วมกับ เด็กและสัตว์
Never work with directors or actors.
ไอ้นี่ไม่ถูกกับเดวิดครับคนที่เราได้เบอร์ไอ้คนนี้มาแต่แรก
So what's it about?
คนจาก part ที่แล้ว
It's perfect. Set in Liberty City.
อยู่ในลิบตี้
Meltdown.
หลอมละลาย
It's all being shot on green screen right up back there.
อ๋อ
Take a look at the financial crisis, and then we boil it all down into a really simplistic battle between two yuppies. Lots of training montages.
So what's the problem?
แล้วมีปัญหาอะไรครับ
Milton McElroy.
นิวตันแมคโครลี่แมคลอย
I cast him in the second lead because he's cheap. Zero talent, incidentally.
ไม่มีความสามารถอะไรเลย
But he's got this new agent, Rocco Rocco.
แต่เขามี พนักงานคนใหม่ล็อกอะไรสักอย่าง
He spent the last 3 months negotiating the deal. So now he's holding up shooting until he gets paid.
That sounds problematic.
ประธานมีปัญหานะเฮีย
It would be if the director wanted to shoot. Anton Baudelaire. Ever heard of him? That doesn't surprise me.
ไม่รู้จัก
Now he's having a mental breakdown, pissing all over himself who knows where.
All right.
เอาละ
Looks like you got yourself that new assistant.
รู้สึกว่าคุณได้ผู้ช่วยใหม่นะ
But no happy endings.
แต่ว่าไม่มีฉากจบที่ happy แล้วนะบอกให้เฮ้ยฉันชอบนายเลยเนี่ยตอนนี้โอเค
I love you already.
คือเรามาร่วมงานกับไอ้นี่อ่ะไม่ได้จะมาเป็นนักแสดงเองรู้สึก Michael เนี่ยจะเป็นแฟนหนังของไอ้คนผู้กำกับคนนี้และผู้กำกับคนนี้ก็อยากจะให้เราไปจัดการปัญหาเขานิดหน่อยครับ วันนี้เราต้องไปทำอะไรเมื่อกี้ผมก็จับใจความได้ไม่ค่อยหมดครับศัพท์ยากแม่งเยอะมาก <laughs> เชิด โหแต่รถนี้แม่งเจ๋งจริงเว้ย โอ้เฮ้ยโอ้โห ความเร็วก็ดีแล้วก็เลี้ยวได้นิ่งมากครับรถคันนี้ สุดติ้งอ่ะ เฮ้ย ดูการเข้าเลี้ยวโอ้ดิฟแล้วดิฟแล้วโอเคโอเค เฮ้ยแต่ว่า control ได้ง่ายมากเลยโหเนี่ยครับโหดูการตวัดแบบเฉียดฉิว ใครโทรมา
Hey, Solomon.
ไง โซโลมอน
I'm just doing that thing.
ฉันกำลังจะทำไป ทำ
Good, good. Now, I realized in my excitement, I forgot some details.
ดีๆ อ๋อต้อง ลืมข้อมูลโอเค
Yeah, it seemed obvious.
ให้ไปสอนมารยาทมันนะ
As well, if you'll believe it. So
จับใจความได้ก็คือไอ้ผู้กำกับคนนี้ไม่พอใจรู้สึกว่าเจนพนักงานเพิ่งมาใหม่ป่ะแล้วมันรู้สึกว่ามันจะทำกลางหรืออะไรประมาณนี้ไหมก็เลยอยากจะให้เราไปสั่งสอนมารยาทซะหน่อยก็คงจะให้เราไปอัดมันนะตรงนี้เหรอ แต่รถนี้แม่งเจ๋งมากเลยเนี่ย บอกตรง เอากลับบ้านได้ไหมเนี่ยโหแม่ง ขับได้โคตรสบายอะผมโคตรชอบเลย ท่านี่ใช่ไหม เฮลิคอปเตอร์ด้วย โหถ้าทางจะมีพรรคพวกเยอะซะด้วยเนี่ย เฮ้ยโหคือเจ็ตส่วนตัว หางอย่างหรูครับ เฮ้ยสวัสดีสุภาพบุรุษ
Gentlemen, how you like this space? It's gonna be an EDM paradise.
รุ่นชอบสถานที่พวกนี้ไหม
There's gonna be smokers stuck in bottles,
มันจะกลายเป็นสวนสวรรค์ EDM นะฮะ
implants, tramp stamps, all the real shit. That's Pelosi Entertainment.
ทุกอย่างจะเป็นจริง มันคือ Pelosi Entertainment
Now give me a minute here, just a minute. I gotta go grab something inside.
งั้นขอเวลาฉัน สักแป๊บหนึ่งนะ ฉันจะต้องเข้าไปข้างในสักหน่อย
Johnny, we nearly got the club.
เชียร์นี่
We're finally a go.
เราอยู่ใกล้คลับ แล้วเว้ยแล้วใกล้แล้ว
Take care of these guys. No cold feet. Okay? Let's go.
ไอ้พวกไอ้นั่นบัตรคนที่เราจะไปสั่งสอน ต้องเข้าไปโดยที่ไม่ทำให้เกิดอาการ ตื่นตกใจเราต้องแอบเข้าไปโดยไม่ให้รู้ตัวนั่นเองโอเคมา โอ้โห
It's hard to tell with these mob guys, you know. I don't know if he actually wants to turn it into a club.
เราต้องไปทำไงแล้วทำไงอะ ถ้าบอกให้เข้าไปโดยที่ไม่รู้ตัว ต้องคงต้องปีนบันไดตรงนี้มั้ง ไปเร็วเร็วเร็วแม่งไม่เห็นเว้ย <laughs> เออเว้ยดีเฮ้ยข้างบนมีคนหนึ่งเหรอ
Go.
หลบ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  แอบเนียนๆหน่อย
Long as you're getting a paycheck every week, keep at it. If he tries to pay monthly or asks for credit, then you get out.
เฮ้ย ไอ้นี่แม่ง
He tried to pay me with X pills at the start of this. What am I gonna do with a pound of X?
นิ่งไว้ นิ่งไว้
This Rocco guy, I thought mobsters were meant to be scary. This guy belongs on reality.
เดี๋ยวมันจะหันมาเปล่าวะ
Whatever. How much longer does it
ไม่หันเว้ย ไปไป ไปสิ เฮ้ยอย่าวิ่งอย่าวิ่ง เอ้ย ปีนปีนปีน กบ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 
Come on, come on.
เราย่องเข้าไปกระทืบมันได้ปะ ค่อยๆเดินค่อยๆเดิน กด I
Oh, shit.
แปะเรียบร้อยเยี่ยม Mission Impossible จริงเราค่อยๆแอบเข้าไปครับ ตอนนี้ก็ไม่มีใครแล้ว บันไดนี้บันไดนี้ มาอย่างเนียนเลย Michael ไป
And if it's really bad,
The development inspector's got a wife and kids.
โอ้ยเดี๋ยวมอบ เกือบไปแล้วมาแม่งไม่เห็นได้ไงวะไม่รู้เหมือนกัน
You busting my balls?
เข้าประตูนี้ใช่ไหม น่าจะได้มั้ง ปีนขึ้นนี่
It ain't got a latch, just gotta open.
เข้าไม่ได้เหรอเอาไม่ใช่เข้าตรงนี้เหรอชิบหายแล้ว โหกลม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  ต้องไปทางไหนอะ
Get you anything? Some X?
You got any kale chips?
Nah, we don't got that.
ขึ้นบันไดนู้นเหรอสงสัยครับน่าจะใช่แล้ว
Molly?
No, it's McElroy.
โอเคเดี๋ยวขึ้นไป
Milky McElroy. I find me. Seriously.
No X?
กลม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 เออไม่ต้องกลมหรอก มั้ง
Last chance.
Have you got any free base? I'm asking
มันไม่รู้มันไม่รู้โอ้แม่ง ไม่ค่อยเนียนนะเดินดุ่มๆมาขึ้นบันไดดื้อๆเลยแม่งคุยกันเพลินสมหน้าไปแล้วเว้ย
I'm telling you to encourage me.
โอ้ขึ้นมาถึงข้างบนได้โดยไม่มีใครรู้ครับ
Yeah,
โอ้โหเวรกรรมดิ
nope.
There you are! Mr. Richards has been worried sick.
ฮะ
Club ain't open, Snowbird.
อ๋อเราขึ้นมาได้ใช่ไหม
Who's this jackass?
ไอ้ที่นี่ใครเนี่ย
Hey, you!
เฮ้ยมึงอะ
Oh,
ทำไม
turns out these guys are in love with their contract, so they'll be going back to the set with me.
Can you believe this fucking clown? No! This guy's all mine!
อ๋อ เดี๋ยวกูจัดการมันเอง ได้จัดให้ตบดีครับเอาดิมา ปาบ
I'm strangely excited.
ปาบ
It's not strange at all, actually.
ปาบ เอาดิหลบหลบหลบแล้วหลบแล้วกูผลัก ยังไงยังไง ยังไม่ เอายอมไหมล่วงล่วงล่วง แล้ว
All right, Spray Tan. We're gonna make a new deal.
<laughs> เราจะทำ สัญญากันใหม่
You leave my people alone,
มึงปล่อยให้พวกกู
and I don't toss you off this roof.
อยู่เฉยและกูจะไม่โยนมึงออกไปจาก
Yeah. Okay?
บน
Sure, man, sure.
ดาดฟ้าโอเค
All right.
โอเคโอเคโอเคนะ
Let's get back to the lot.
สั่งสอนเรียบร้อยแล้วก็กลับใช่ไหม ขึ้นเฮลิคอปเตอร์ด้วยประเด็น ไงพวก กูต้องขับคอปเตอร์อีกแล้วแม่งเอ้ย
Hold on.
ทำไม
Look, you can bully him, but you can't bully talent, buddy. We are not shooting until I get a new deal. Can't bully talent?
เราจะต้องหลอกให้เราต้องให้ไอ้พวกที่อยู่บนเครื่องบินนี้กลัวครับด้วยการบินแบบมั่วๆซั่วๆให้มันกลัว งั้นก็เริ่มจากการบินใต้สะพานมันบอกให้เราบินสะพานบินไปใต้สะพานเพื่อมันนี้ให้มันกลัว มันจะยอมรับสัญญาใหม่ไหม มันจะบินไปใต้สะพานแล้วนะ อะไรประมาณนี้ครับโอ้ยใต้สะพาน
If you give me a rock, I'll do any picture you want. Can I just say I was just in this for the promise of strong trucks?
ยอมไหม ยอมไหม
I don't want a new deal so much as to be off the show entirely.
สะพานนะใต้ สะพานนะกูยัง
But I got a feeling you might want to reconsider as well.
เสียวเลยเนี่ย ว่ากูจะขับได้เปล่า
Don't fly under anymore.
อย่าบินใช่ไหมกูได้เดี๋ยวกูบินต่อ <laughs> ยอมยัง
Enough of this craziness!
ยอม ยังล่ะ
You meant to go over them! Enough! <laughs> Enough!
ยอมยัง
All right, I'll do the shitty movie <laughs> for the shitty money.
ยอมแล้วใช่ไหม
I'll do anything you want.
ยอมแล้วใช่ ไหม
I'll blow you. And just stop!
ยอมรีบยอมเดี๋ยวกูจะระเบิด
Finally,
ก่อน
you come to your senses. I'll take you to the studio.
โอเคมันยอมรับสัญญาใหม่แล้วครับ สัญญารู้สึกว่าจะเป็นการที่มันจะ รู้สึกว่าไอ้พวกนี้มันจะมาเรียกร้องเงินเยอะ
Hey,
เราก็เลยบอกไปสัญญาว่ามึงจะต้องรับค่าจ้างถูกลงครับไม่งั้นมึงโดนอะไรเงี้ย
an apology to Mr. What I'm being paid?
ไอ้พวกนี้ก็น่าจะเป็นนักแสดงก็บอกว่ายอมแล้วกูยอมแล้ว <laughs> กูยอมรับเงินน้อยๆก็ได้ไม่อยากตาย
Honesty, bud. Phoned in. You're lucky you're working at all.
ดีมาก
You kidding me, right?
รู้สึกพวกนี้มันชอบกลางด้วยครับบอกว่าตัวเองแม่งเก่งมากได้เงินไม่คุ้มไง ก็เลยกะว่าจะไปเล่นให้คนอื่นป่ะผู้กำกับไม่พอใจก็เลยสั่งให้เรามาสั่งสอน
Apologizing. Sorry for the misunderstanding,
สุดท้ายเราก็เลยเซ็นสัญญากับมันใหม่
and you will always, always appreciate the opportunity.
ก็ถือว่าเคลียร์ ดาวตรงไหนอะเรียบร้อยนะไปที่ออฟฟิศโซโลมอนเรียบร้อย เอ้ยเป็นไงเพื่อนฝูงนั่นเจ้า
Solomon's office. Come on.
ตอนนี้เราเป็นพวกกันแล้วตัดสินใจ
Hey, look.
เซ็นสัญญาก็จบแล้วไม่ทำ
I'm feeling a little peeved.
อะไร
How about I call my guy, go
ภารกิจนี้ไม่มีใครตายครับ <laughs> แค่มาสั่งสอนนิดหน่อย อ้าว
Ah, what a wonderful surprise.
เรียบร้อยนะภูมิกับ
Anton, my boy,
แอนทอนเพื่อนฉัน
you're an artist, I know that.
นายเป็น ศิลปินฉันรู้
This story is the best kind of art, a simplistic, cliche-ridden pile of dross that you will turn into magic.
ผมทำเองเฮียเป็นไง
Get a grip.
พามาเองเลยเนี่ย
I love you.
ไอ้พวกนี้เหมือนโดนแบล็กเมย์แม่งเอ้ย
Solomon, Milton here has a little something he wants to say.
<laughs> นี่มันมีอะไรอยากจะพูดเฮียพูดมาอ่าฮะ
Say it.
I just want to say that
พูดดิ ฉันจะพูดว่า พูดดิ
I'm sorry for any
ฉันขอโทษครับ ที่มันเกิดการเข้าใจผิดนิดหน่อยแบบว่าฉัน
misunderstanding, sir, and I appreciate
รู้สึกยินดีมาก เลย
all the opportunities that
เพื่อโอกาสที่คุณ
you've given me.
Of course, of course.
ให้มา โอเคเยี่ยมเยี่ยมไป
Michael, what can I say? You're a natural.
Michael ฉันจะพูดได้ไงนายทำได้
I love you. You're too kind.
กูรักมึงว่ะ
No, no, I mean it.
ไม่เกย์นะ
I don't mean to presume, but would it be okay if I gave you a shout?
<laughs>
This shoot seems cursed for some reason or another. I need an associate producer.
ฉันต้องการโปรดิวเซอร์ นักเจรจาเฮ้ยฉันชอบนะ
I love
We'll talk soon. I gotta go.
เราจะได้คุยกันเดี๋ยวฉันจะไป
Oh, hell yeah.
โอ้ยเย่ได้งานไกลผู้กำกับแล้วอันนออันนอ hell yeah รู้สึก Michael ชอบผู้กำกับคนนี้มากครับ ไอ้จ้าผ่าน mission มิสเตอร์ริชาร์ด งานแรกของเรากับผู้กำกับโซโลมอนเนี่ย นี่ชุดเหี้ยเนี่ย <laughs> ชุดเอเลี่ยนเหรอ คุ้นๆนะใช่เอเลี่ยนที่เราเคยเจอเปล่าวะหรือว่าเอเลี่ยนที่กูเจอ อะไร เอาอยู่ดีไม่ว่าดีเหรอมึง เอา หลับเลยชิบหายไอ้ที่เอเลี่ยนเอเลี่ยนนี่วอนเอเลี่ยนมึงวอนเหรอมึงเป็นเอเลี่ยนนะกับต่างดาวมึงไป ไอ้สัส หาเรื่องไงประเด็นคือหาเรื่องอะแม่งเฮ้ยตำรวจซิลกูอะ ไม่ นี่ตำรวจเพลินตกหน้าผาตายเลยหายเอ้ย ให้ช่างมันก็แล้วกันจะได้หลดตำรวจไวๆ เพราะตายก็ไม่เสียของเยี่ยม ผมชอบภาคนี้ตรงนี้แหละคือตายแล้วปืนแล้วก็ยังไม่หาย ภาคอื่นนี่คือตายปืนอะไรที่มีนี่หายหมดเลยเนี่ย โอเคงั้นต่อไปก็ทำ quest ดีบ้าง โหเสียดายรถคันนั้นว่ะไอ้รถที่ผมบอกว่ามันขับดีอยู่เว้ยเอ้ย แต่ถ้าเกิดเรากลับไปสตูดิโอน่าจะมีโอกาสได้อยู่ถ้าไปอีกรอบหนึ่งผมจะเอารถนั้นไป save แล้วรถแม่งดีครับรถแม่งเร็วแล้วก็ control ง่ายหารถแหลมอย่างนั้นไม่ได้มากแล้วเนี่ย
Right, my man.
เรียบร้อย ทำอะไรอยู่วะเนี่ยโอ้โห มีผู้หญิงด้วยเหรอ น่าสนใจนะ เฮ้ย Trevor นี่ แฟรงคินด้วย อ้าว
What's going on?
ไอ้มันเกิดอะไรขึ้นเหรอ เนี่ย
You're going to dress up as traffic cops and you're going to rob two trust fund kids that I know and dislike intensely.
เราจะ อ๋อฮะทำไมอ่ะ
Why?
We can get a good price for the vehicles in Asia. Look, complete the work, you'll all be well paid.
You're late, sugar tits.
คนนี้คุณ เลขาที่เซ็กซี่เนี่ย
So what's going on?
เกิดอะไรขึ้นอ่ะเนี่ยฮะ
Oh,
โอ้โห
you finally get to realize your childhood dream and dress up as a cop.
ในที่สุด นายก็สน
Mr.
ความฝันของเพื่อน ฝูงแล้วเว้ย
Weston's research team suggests the two boys like to ride on the Senora Freeway.
Sounds manageable.
ดูท่าดู ท่า
Hey, you two get going.
ให้พวกนายสองคน ไป
Let's go, T.
ไปที ทำอะไรวะแม่ง
Dog, I don't know if this shit is for me, homie. My life's already way the fuck out of control.
All right, look. I'm a Darwinist, brother, all right? Some prosper and some struggle. Now, are you out of your goddamn mind?
แฟรงคิน บอกให้กูไม่ค่อยแน่ใจเท่าไหร่
This is your lucky break.
วะชีวิตกูแม่งเสี่ยงมากเลยนะ
Choose.
ช่วงนี้
Now, are you going to do this, or have you simply found your level in life?
มึงจะทำไหม หรือว่า มึงจะอยู่แค่ระดับนี้ในชีวิต มึง
I guess we'll find out.
เดี๋ยวก็ต้องรอดูนะ
Yeah, I guess we will, homie.
ลองดูลองดู แฟรงคินเป็นผู้ไม่แน่ใจครับ <laughs> บอกกูจะทำอะไรช่วงนี้กูเสี่ยงมากเลยตั้งแต่อยู่กับไอ้สองเทพเมื่อกี้ แต่วันนี้กูเสี่ยงตายตลอดเวลา แต่นั่นก็กล่อมให้อยากมีชีวิตที่ดีมันก็ต้องทำต่อไปเว้ยเนี่ย รู้สึกว่ามันจะพูดเหมือนกับว่าให้เราแต่งปลอมตัวเป็นตำรวจจราจรแล้วก็ปล้นเลยสักอย่างนะผมจับใจความไม่ผิดนะ ได้เป็นแฟรงคินก็สบายหน่อยจะได้มี ultimate นี่3 กิโล โหรอบนี้คงได้ขับกันยาวครับ เอามอไซค์มาดิ กูเบื่อรถเก๋งแล้วกูขอนั่งมอไซค์ <laughs> ชนแม่งดื้อๆฮะ อะไรต้องใช้รถคันนี้เหรอนี่ดิรถคันนี้ดิมอไซค์ก็ได้ไม่ต้องใช้รถนั่นหรอก ใช่ไหมได้อยู่นะได้ไหม อ๋อไม่ได้ต้องรถคันนั้นอย่างเดียวอ่ะโอเวนกรรมเอ้ยโอเคโอเคโอเค <laughs> ไม่ได้ถอดหมวกกันน็อกเลยนะเอาถอดแล้ว
My car, asshole.
แม่งเอ้ยต้องขับรถคันนี้อย่างเดียวเซ็งอยากจะขับมอไซค์มากกว่า Michael โทรมามีอะไรแล้ว
Hey, Frank.
Hey, I'm nearly with these dudes, man.
ฉันกำลังจะไปครับ
You guys comfortable on your end?
เฮีย มีอะไรไหม
Yeah, I guess. We look pretty ridiculous.
<laughs> All right, man.
อันนี้แต่งแล้วเหรอ
Look, I'll see you soon.
Yeah.
เดี๋ยวผมจะ เจอกันเฮีย
We'll pick you up coming through Grapeseed. Get the drivers there and get them going at speed.
Michael โทรมาบอกว่าถึงแล้วมั้งแล้วก็แต่งตัวเป็นไอ้นั่นแล้วใช่ไหม แล้วก็บอกว่าตัวเองแม่งโหแม่งดูโคตรแปลกเลย แต่คินบอกก็แป๊บหนึ่งเฮียกูจะถึงแล้วแหมตื่นเต้นกับชุดใหม่หรือไง <laughs> เดี๋ยวรู้เลยนะว่าจะแปลกขนาดไหน ปั๊มเหรอ
I'm telling you, 2.7 millimeters.
ไหนว่าชุด เฮีย
Hey, how about we see which one of you two is for real? So get in your cars and let's see if they move as fast as your mouth.
อันแน่อยู่แฟรงคินมึงมาท้าไอ้พวกนี้แข่งเหรอ
Getting out of here anyway.
บันไลไส้เลยกูอยู่มึงท้าแข่งรถดิฟเลยเหรอ เราต้อง อ๋อต้องท้าแข่งพวกนี้เพื่อที่จะล่อมันให้ไปติดกับอะไรป่ะ เอาเวรกรรมไว้อยู่กูมาแข่งดิฟกับพวกหานี่โอ้โหแล้วดูแม่งอย่างเร็วเลยเหยียดเป็ด โอ้ยเครียดเอาแล้วครับตอนนี้จาก GTA กลายเป็นเกม Fast and Furious นะ แล้วกูไม่ขับกากด้วยประเด็นเฮ้ยแต่ผมขับเก่งขึ้นแล้วนี่ช่วงนี้ไม่ค่อยจะชนแล้วเหมือนกัน มาดิมา แล้วมึงมาท้าแข่งแฟรงคินเดี๋ยวมึงรู้เลยครับพลังสโลกูไม่ใช่ขี้ๆบอกไว้เลย นี่ กดให้ทันก็พอนั่นไงล่ะโดนไปหนึ่งดอกแต่ยังพอได้ เขาขับเลนนู้นกูขับเลนนี้เว้ย เลนนู้นจะขับง่ายกว่าป่ะเอ๊ะผมว่าเลนนี้ขับง่ายกว่านะเพราะเราจะเห็นเลยว่าใครกำลังจะมา มาดิมากูขับเลนเนี้ยโอ้ยแม่งดิฟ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  มาดิฟอะไรตอนนี้ไม่ใช่ทางโค้ง พวกหายมันก็ไวมากจริง รอก่อนเฮ้ย กูไม่ใช่นักขับรถดิฟ Fast and Furious กูไม่ใช่เจโช แต่กูจะโชว์ให้ดู skill การขับรถกูเป็นยังไงอันนอ บักฮานมึงเอ้ยมึงก็เร็วกันเกินรอกูด้วยครับพี่น้อง รถเราก็ไม่ใช่ว่าจะเร็วเท่ามันนะรู้สึกว่ารถมันก็จะแรงกว่าเลยนะแล้วมันก็ขับดีกว่าไม่มีชนด้วยเราแม่งขับยังไงก็ต้องชน <laughs> อ้าว ต้องเข้าใจฝีมือคนขับกังครับแต่ผมว่าผมก็ขับดีขึ้นมาตั้งแต่ part แรกแล้วนะถ้าใครจำ part แรกได้กูนี่ขับชนที่หายตอนนี้แทบจะไม่ชนแล้วเห็นบ่าแน่ คนเราต้องมีการพัฒนากันบ้างเดี๋ยวนี้ขอพัฒนาแล้ว ดูพวกแม่งเลี้ยวรถหลบไปหลบมาเชียบไปเชียบมาเนี่ยโคตรโปรเลยกูทำไม่ได้เนี่ย เอาเป็นว่าตามมันไปเรื่อยๆ พวก Michael กับ Trevor รู้สึกว่าจะไปปลอมตัวเป็นตำรวจจราจรคอยดักจับมาแล้วใช่ไหม อ้าวแล้วไม่อยู่มันเบรกรถอ่ะเอามึงแพ้กูเนี่ยเอามึงแพ้น่ะโอเคครับ เหลืออีกตัวหนึ่งก็คือรถสีส้ม อีรถอีกคันหนึ่งอยู่ๆมันก็ชะลอความเร็วไปไม่รู้ทำไมเหมือนกันเลยชนไปซะหนึ่งดอก เงย ตามทันอยู่วะเนี่ยรถเราก็ไม่ได้ ว่าไง Michael เดี๋ยวชะลอความเร็วก่อนกูต้องรับโทรศัพท์
Hey, we coming up now, man. Be there in a few seconds.
เฮ้ยเรากำลังจะไปแล้วถึงในอีกวินาทีครับเฮีย นี่ไงอยู่แม่งว่า ชุดแม่งแปลกจริงเฮ้ยมึงมาเลยเว้ย
Here they come. I'll tell you about that later.
เอาแม่งเลยเว้ย นี่ Trevor บอกกูจะเป็นตำรวจวันนี้แหละ อ๋อต้องตามรถไปแล้วก็เอารถมาให้ได้อะแล้วจะให้มันหยุดยังไงวะกูต้องยิงมันไหม
Ain't gonna stop with us back here. We gotta get right up behind them.
ต้องไปข้างหลังมันนะว่าโอเค
This one's on the wrong side of the road. I'll stay on him. Now come if you can handle it.
โอเค Trevor ไปจัดการฝั่งนู้นครับเดี๋ยวเราจะจัดการรถฝั่งนี้เอง ก็แฟรงคินไม่ใช่เหรอรถสีแดงข้างหน้าเราตามไอ้รถของแฟรงคินอยู่นี่ เนี่ยสีแดงข้างหน้าคือรถแฟรงคินไม่ใช่เหรอ อ๋อนี่ไงสีส้ม แล้วทำไมให้เรา ตามแฟรงคิน
I don't think they can hear the sirens. We got to get close.
รู้สึกมันจะไม่ยินเสียงไซเรนต้องไปใกล้ๆโอเคขอบใจที่บอก Trevor แต่รถเรารถมอไซค์มันจะแรงกว่ารถนั่นเหรอรถแม่ง ก็รถแข่งนะเว้ย
Stay on them, T. They'll stop eventually.
ตามไปตามไปเรื่อยเดี๋ยวมันก็จะหยุดเองแหละทีโอเคหวังว่ามันจะหยุดในเร็ววัน ทำไมพวกมึงขับกันเร็วจังวะ ปล่อยเกียร์ยังไงเนี่ย ก็ไปอยู่แต่รถกูแรงได้เท่านี้ต้องเข้าใจ มึงสับเกียร์มอไซค์เป็นไหมกูไม่เคยขับรถในมอไซค์ในชีวิตจริงด้วย นะ
Our patience will be rewarded. Stay with them.
ตามไปตามไป นี่มัน Fast Furious จริงนะโอ้โห
I'm on them.
ตามไปใช่ไหมเดี๋ยวกูตามหลังมันอยู่ Trevor กูคอยคุ้มกันให้
Coming up on Paleto Bay. We might gain some ground on them.
How you doing, T? We gotta hang in there.
เราต้องตามไปเรื่อยๆวะ แต่แม่งตามไม่ทันจริงเนี่ย
They'll have driven around the whole of southern San Andreas before they stop. Frank's at the back. I think they want him to stop and get the booking.
รู้สึก ว่าแม่งจะเร็วขึ้นเรื่อยๆแล้วกูเริ่มเบี้ยวแล้วกูเริ่มเบี้ยวแล้วกูเริ่มเบี้ยวแล้วอุ้ยเกือบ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  <laughs> พอรถแม่งเร็วขึ้นเรื่อยๆเริ่มเบี้ยวครับ ดีนะยังคงไว้ได้นี่ถ้าเกิดผมล่วงไปทีนึงนี่สงสัย mission แม่ง fail เฮ้ยหิวกวางเวนนี่ก็โดนชนตายห่าหรอกฮะ พวกเด็กแว้นเต็มถนนเลยเว้ย Trevor ประกาศให้หยุดรถครับ <laughs> มันไม่ได้ยินมั้งเนี่ย
Finally, it looks like they're slowing down.
เอาแหละมันเริ่มช้าใช่ไหมโอเค
It's about time.
ถึงเวลาใช่ไหม เราเริ่มตามทันแล้วเว้ยเพราะว่าทางโค้งแม่งเริ่มเยอะครับ พวกหานี่เริ่มไม่ได้มอไซค์เราจะถนัดทางโค้งมากกว่า มันไม่ได้ยินหรือมันแกล้งเมินวะ หยุดดิเฮ้ย Trevor ก็พยายามตะโกนบอกครับแต่แม่งก็ไม่หยุดสักที กูจะล่วงก่อนแล้วเนี่ยกูเสียวกูจะโดนชนสักทีเนี่ยเพราะว่าชนทีนี่คือ mission fail แน่ๆเพราะถ้าเกิดผมล่วงไปทีนี่คงตามผู้หานี่ไม่ทันแม่งเร็วมาก
Sweet.
หยุดได้ไหมหยุดได้ไหมโอเคหู skill การขับรถผมไม่โคตรพัฒนาไม่ชนเลยเว้ยอาจจะมีถักๆเฉียวๆบ้าง
Oh, hey,
และดูพวกนี้ แม่งแต่งตัว
stay in the car there, homeboy.
เฮ้ยลองอยู่ใน car ไว้เดี๋ยวรถให้เพื่อนฝูงเดี๋ยวกูจะจัดการทีหลังอันแน่ทำเนียนทำเนียน
Deal with you later.
จะกระจายพวกหานี่กัน
You know how fast you're being?
เฮ้ย มึงรู้ไหมมึง เร็วขนาดไหน
See, I don't know, officer. I
ไม่รู้แบบ ว่าคุณ
try to keep it under the limit.
ตำรวจครับผมว่าผมอยู่ในตาม
Well,
limit แล้ว นะ
you boys look like you were drag racing from where we are sitting there, so why don't you get yourself out of the car?
กูว่ามึงนี่มาแข่ง รถแบบไม่รู้รี่รู้ลายนะ
Come on.
ออกมาออกมา อย่าให้นั่น
Officer, officer, officer.
คุณตำรวจครับแบบว่า มัน
Yes, it is. Get on. Come on.
ออกมา ออกมา
Hands on the car. Let's go.
เอาให้เอามือวางไว้รถ
Get out of the fucking car!
ออกมากูไม่สนบัตร ขับขี่ มึง
Hey, hey, hey.
What are you doing?
ไอ Trevor มึง อย่าไปเกแตะอ่างเขาทีหา
All right, we got to make sure.
Out of the fucking car, you pint-sized prick!
เอ้ย กูบอกให้มึงออกมา
You little shit, get the
ไม่เชื่อฟังไมเคิลวะไอ้ Trevor นี่ก็
fuck out of here!
อ้าว
God!
สุดท้ายก็ยึดรถแม่งเลยนะโอเคโอเค <laughs> อ๋อได้ครับ จุดประสงค์หลักเราน่าจะมาเอารถไอ้พวกนี้มากกว่าครับรถ drift คันเทพนี่
Oh, you talk a good game. Okay.
เวรกรรมเฮ้ย
Just don't scratch the cars.
อย่าให้รถมีรอยด้วยอย่าเลยละมึง หู8 กิโลงั้นเดี๋ยวผมขอขับยาวๆเลยแล้วกันนะครับผมนะเดี๋ยวค่อยเจอกันครับ
Speak.
เดี๋ยวไม่ชนตำรวจเข้าครับเฮ้ยแม่งไม่หือเว้ย ตอนแรกนึกตกใจในใจครับสัตว์ได้แม่งจะจับกูปะเผลอไปชนท้ายตำรวจแต่รู้สึกว่ามันจะนิ่งครับดีมากอุ้ยเดี๋ยวเหมือนกันเพราะเนี่ยจะถึงที่หมายแล้วมันไปชนตำรวจพอดีเกือบไปแล้วมึงอุ้ยโอเค เรามาถึงแล้ว รถแต่ละคนนี่เย็นมากเลยนะบอกตรง ไงเลขา สาวสวย
Gentlemen, I love you all.
เฮ้ยฉันรักพวกเธอมากเลยอ่ะเป็นงาน
God, this is going to be fantastic.
ที่เยี่ยมมาก
One kid and two old creeps. Who the fuck would have thought it?
เด็กคนหนึ่งแล้วก็ไอ้แก่ 2
Gentlemen, move your vehicles.
Hey,
ตัว
gimme 5
อะไรให้ไฟให้ไฟเว้ย
and 5.
แท็ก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 ไอ้เย
Oh, hey, chest kiss, homie.
่ เอ้ ย
Dog, come on, man. You got the fucking paper?
พอ
Abso-fucking-lutely. Look, you finish the job, you get the paper. But the order was for 5 cars.
สำเร็จงานกูได้กระดาษแต่ว่า
If I'm not mistaken, that's only 2.
Just give me the fucking money now!
เอาเงินไหมาให้ กูได้แล้ว
Oh, I'm so scared. I really, really am. But you know what? I'm a payment on completion of work type of guy. You don't like the job? Take a fucking walk.
Hey, come on, man.
มันบอกว่าให้เอามารถมา 5 คันครับตอนนี้ได้มาแค่
So what's next, man?
2 คัน
Well, it's the Z-type.
สรุปคือก็ต้องไปหาอีก3
Chad Mullen.
Lay it on him, kid.
คันใช่ไหม
Mulligan's a record producer.
ไอ้นี่แม่งกวนนั้นมันน่าจะโดน Trevor ตบสักที
He's going through a messy divorce. He's hiding his valuable assets, including the car, so that makes it complicated. He'll clock any ground surveillance we run. All we've got to go on is that the car's in a lockup in Howick.
So we just go house to house.
Not
แล้วก็แค่ไปตามบ้านแต่บ้านเหรอ
quite. We have access to an LSPD helicopter.
ต้องไปหารถ อีก3 คันนะ
The computer on board can ID pedestrians from a chip in their driver's license.
โอ้โห อิเล็กทรอนิกส์โคตร
Find Mulligan in Howick, follow him to the lockup. Someone on the ground collects the car.
All right, so who does what?
ตามไปหานั่นไปแล้วก็ไปหาที่ซ่อนรถแล้วก็เอารถมา
You're not needed for this job. Phillips, you're in the chopper. Clinton, you're on the ground.
Yeah, I don't understand the deal between you two.
เขา ฉันไม่รู้นะว่านายเกิดอะไรกัน
Yeah, well, I don't understand the deal between you two either. But you know what? Life is just one long mystery. Bye-bye, gentlemen, and stay spiritual. Oh, and Michael, I'll be in touch about your friend, Solomon.
Michael ฉันก็คุย กับเพื่อนนายนะโซโลมอนโอเคโอเคดี
All right, good.
หานี่ เราเอารถมาได้ครับตอนแรกนึกว่าจะได้จ่ายเงินเลยแต่ที่ไหนได้มันบอกว่าต้องทำให้ครบ5คันก่อนครับมันถึงจะจ่ายเงินให้ทีเดียว บักเปรตอ้าวแต่ mission ก็ผ่านแล้วใช่ไหมถึงมันจะไม่ได้เงิน ก็ถือว่าเสร็จไปแล้ว2คันก็ยังเหลืออีก3คันใช่ไหมล่ะ drift อย่างมันเลยนะ part นี้ ก็โอเคครับผมขอตัด part แต่เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันครับผมนะก็ part Fast and Furious นะรู้สึกว่าเกม GTA นี่มันจะมีหลายรสชาติมากเลยนะทั้งการปล้นทั้งการดำประดาน้ำสำรวจนั่งรถไฟฟ้าแล้วจะมี Fast and Furious มีอะไรให้เล่นหลายอย่างดีนะครับผมก็ part หน้าจะเป็นภารกิจอะไรต่อก็ไว้เจอใหม่ part หน้าผมเป็นเคเตอร์สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนสวัสดีครับเพื่อนฝูง